ท่านบอกว่าพระพุทธองค์ทรงบอกไว้ว่าวิปริญญาโยวัตตินันจิธรรมถี สิบ่มีแนวใดเกิดเป็นเขนหายประการใดใดแถ่ปัจจุบันสำบายอยู่ พระเจ้าอยู่หัวเอ๋ยปัจจญะโลเกอนาคตัสมิงหากสิเป็นเหตุหายภายหน้าโลกคน โลกสิเกิดเดือดร้อนไฟสิไหม้จีเผาเว้าเท่านั้นพระก็ไขโอแก้วเทเทศนาธรรม บ่แม่นคำข้อหากล่าวมามีแจ้งเพิ่นแสดงไขไว้ในธรรมหมวดพระสูตรมหาสุบินชาดกบอกไว้ไขโหเรื่องเล่า เอกอนิบาตแห่งพระสูตรหมวดคุตถกนิกายพระไตรปิฎกบาลีเล่มที่เศร้าเจ็ดแถ่ข้อที่เจ็ดสิบเจ็ดพร้อมทั้งห้อมลงหน้าเศร้าสี่เพิ่นได้สี่บอกไว้ให้เฮาหูบัดเถื่อลุ่น ความฝันเพิ่นตั้งแต่ผลมาถือวางไทเฮาพี่น้องเอ๋ยให้คอยฟังกันนิ่งคิดซอยกันอย่าดูหายอธิบายหัวขอพ่อฟังหูหอมล่างตะคิดเสะเดือกหูห้อมแห้งป่องซอยกันพี่น้องเอ๋ย ข้อหนึ่งนั่นฝันว่าอุสุภาเห็นหมูงัวบักเถิกสีแดงๆแลนมาสุดสาวเสียงคำล่ามห้องดังมากคือฝ่าแรงแลนมาคนละยานละด่านทะย่านเข้าใส่กัน ฟ้ามืดครึ้มดินไงเป็นผงสักโยงขย่านปบขูดแก้วดินควนกลุ่มคือสิส้นกันแถ่บ่พันแปรเป็นอื่นแลนมาแล้วพันเราใหญ่หันหน้าหลีกหนีค่ะเอ้ย นี่คือความฝันข้อนี้ภาษาบาลีว่าอุสุภาอุสุภา งัวอุสุภราชสี่ตัว วิ่งมาในทิศทั้งสี่คำรามรั่น ปานฟ้าจะถล่มฝุ่นตลบกบตลาดหน้าพระลานพระบรมมหาราชวัง ประชาชนทั้งหลายไม่เคยพบเคยเห็นหลั่งไหลกันมาออเต็มแน่นไปหมดว่าจะได้ดูมันจะชนกันจะควิดกันของหน้าดูไม่ต้องไปปักใต้แล้วดูนี่ก็เห็นตัวใหญ่ๆทั้งสี่ตัวนี่อื้อหือ ตัวไหนจะเก่งก็พากันมารุมดูแต่ปรากฏว่ามันไม่ชนกัน จะเอาเข้าจริงๆทางดังปืดปาดปืดปาดแล้วก็เปิดอาลาดไปคนละทิศละทางว่าสัน คนโบราณว่าอย่างนั้นเปิดอาดลาดไปไผไปมัน <laughs> เพราะว่า คนโบราณพูดอย่างนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางประเทศลาว แถวบ้านหนองบัวท่าแถวนี้หนังสือเก่าๆพวกนี้เยอะเลยฝั่งทางโน้นนะตรงข้ามเขมราชไปทางโน้น แต่ทางประเทศลาวมักจะทำเป็นเป็นเป็นกอเป็นกาบเป็นแบบหมอลำแต่ทางฝั่งไทยมักจะทำเป็นกลอนฟังไพเราะ ทางฝั่งลาวนั่นทำเป็นเป็นกาบคล้ายๆเป็นเป็นกลอนของพวกหมอลำ แรงเข้ามาเบิดแห้งกูกูกุนกุนจนว่าดินเป็นฝุ่นมืดฝ่ามั่วฝนปรากฏว่าสีส้นกันเสียให้มันแหลกแลนเข้ามาแล้วแหกไปไผไปมันเป็นนาอัตจันความฝันเกินต่างว่าอย่างนี้ขอให้ได้จะหาว่าญาคูลำ แต่ว่าพระลำก็ได้ไม่ใช่นะว่าแบบแบบแบบประเทศลาวก็ว่าอย่างนี้ พ่อเมื่อขอนสว่างแก่งหงลาตีพระผู้มีโคดมหูเหตุก็เลยตัดเทศสอนสังลาซาพระสั้น เพิ่นบอกว่าศาสนาลวงไปภายหน้าจนถึง สองพันห้า เดือนสี่ปีจอคนที่ได้มาอ๋อสิ่งกันหยาดแยงอยู่ตามทางสี่แพงหัวท้ายปลายแถว ขออภัยไม่ใช่ลำนะว่าให้ฟังหัวท้ายปลายเมือง คนจะเกิดแค้นเครื่องการกินการสั่งเขาสิพากันอึดกันอยากเขาน้ำตามปลาหอดยำหน้าเขาบ่ได้เฮ็ด เฮ็ดหน้าได้บ่เต็มเม็ดเต็มหน่วยหอดเดินเก่าเห็นแต่เมฆง่ายๆเป็นโงนต้นกันเป็นนาอัศจรรย์เวหาอากาศฝนบ่ย่อยบ่หยาดทำให้ห้ำหน้าพ่อตั้งแต่ตั้งขึ้นมาก็หายไปว่าเปบคนที่อึดหอดแกบเสือไก่ในหั่งพิแต่ขังปังหลังกลันหลังผลตัว อันนี้แบบแบบสมัยประเทศลาวท่านทำอย่างนี้ก่อนทางประเทศลาวว่าอย่างนี้ทำว่ากันเป็นกาบแบบหมอลำแต่ฟังเข้าใจง่ายดีอีกเหมือนกันเป็นการทำนาย แต่ทางประเทศไทยของเรานั้น ว่าไปอีกอย่าง พระมุนีทำนายให้ปัสเสนพญาใหญ่ศาสนาหลวงใดภายหน้าหากสิเป็น สองพันหาโลกาสิไว้วันมันสิเกิดเดือดร้อนทั้งข่ายทั่วแดนคนสิเกิดแลนแขนอึดอยากหิวโซ่คือกันพูดเหมือนกันแต่มันเป็นคนละสำนวนกัน คนบ่มีศีลธรรมบ่หักหอมตอมตุ่มซุ่มแซงเสือเห็นกันบ่หักโหกกันแล้วคือจังคนต่างบ้านเป็นหนานายสะอ่าง ฝูงงูดินและฝ่าฝนลมบ่คือเก่าเป็นมโลดถูดเถ่ามาแล้วกันเหล่าหาย ฝนฟ้าไม่ตกต้องตามฤดูกาลวาตาวายันติวิสมัง เรียกว่าลมก็แปรปรวนพัดไม่สม่ำเสมอเมฆตั้งเข้าทำมืนมืดฟ้ามัวดินเหมือนพายุเกจะถล่มบ้านทางท่าแชะปะทิวทางชุมพรบ้านเราแต่เสร็จแล้วไม่ตก กับลมแปรปรวนพัดไปตกซะที่อื่นอะไรทำนองเนี่ยข่าวการในนาก็เลยไม่งามเพราะฝนฟ้าไม่ตกต้องตามฤดูกาล ลมแปรปรวนเหลือเกินมืดมาแล้วก็ไม่ตกยังเรียกว่าเป็นมโลดทูดเท่ามาแล้วก็เราหายเป็นที่อัศจรรย์แท้เวหาอากาศฝนบ่ห่ำหยาบหน่อยหน้าหัวไห้สวน ทุกสิ่งล้วนเสื่อจายขายกันเป็นของไผของมันลูกแม่กันกะขายเสือไผสิถือเอาได้ของกันได้เป่ามีแล้วขี่แกบแต่ตารางเหล่าเอาไว้แลกกระบองเนี่ยเห็นไหม พ่อแม่ลูกเต้าจะต้องซื้อกันเพราะมันอดมันอยากอดอยากภายนอกยังไม่เท่าไรจิตใจมันขาดแคลนศีลธรรมมีแต่ความเห็นแก่เนื้อแก่ตัวเจ้าอยากได้เจ้าแทนทุนเอาเด้ออีเมลคอยซื้อมาทอนนี่พูดอย่างนี้บวกกำไรเข้าไปแล้ว พ่อแม่ก็จะต้องลำบากล่ะทีนี้คนไม่มีศีลมีธรรมไม่คำนึงถึงกันแต่ก่อนนั่นขอกันกินนู่นก็พี่นี่ก็น้องปองดองกันหนักหนาขันจะไปบ้านไต่ขอฝากห่อเกลือขันจะไปบ้านเนื้อขอฝากห่อเข่าขันมันเจ้าอยู่บ้านขอฝากจังหันพอบนั่งของผ้าเพนแก่หมูสังโฆเจ้า เฮาเป็นพี่น้องบ้านหนึ่งเมืองเดียวกันย่ามขาดเคินเจ็บเป็นเพิงผ้ากันได้ย่ามเมื่อมอละนั่งหมวยห้อมกันเมียนขาบทรงสวยสุมจูดผอมสการให้ทรงถึง แต่พอศีลธรรมเสื่อมทรามคนหนึ่งไข้ประงาบประงาบเกือบตายอีกบ้านหลังหนึ่งใกล้ๆมันเปิดสเตอริโอสติงคอมโบหรือดิสโกเทคถึงถึงจึงมันจะหัวใจวายตายไม่เห็นอกเห็นใจกัน คนหนึ่งจวนจะตายคนหนึ่งกำลังสนุกสนานกันเต็มที่ซึ่งลักษณะอย่างนี้มันมีมาไม่ได้ถ้าหากคนมีศีลมีธรรมจะต้องเห็นอกเห็นใจคิดดูเล่าเราก็จิตคิดดูเล่าเขาก็ใจปลูกอื่นใดหรือจะสู้ปลูกไมตรีดีกว่าพาน คนโบราณนั่นพูดอย่างนี้ นี่ไม่เอา มันซื้อกันกินขายกันกินแม้แต่โลกกับเต่าพ่อแม่ขายกันขี้แกบ อยู่ใต้ตารางเหล่าเอาไว้แลกกระบองเดี๋ยวนี้ได้ไหม เดี๋ยวนี้เดี๋ยวรถวิ่งมาแล้วมาซื้อขี้แกบสมัยยิ่งทางแถวสกลนครบ้านของข้าพเจ้าอาตมาเนี่ยควาย ขี้แกบไม่ได้ทิ้งแกบเนี่ยรถมาซื้อเอาไปเผาเกลือเอาไปต้มเกลือเนี่ยก็เลยบอกว่า คนสมัยต่อไปนู่นจะต้องมีแต่ซื้อไม่ว่าจะเป็นใครพ่อแม่ก็ต้องซื้อกันกับลูก ของไผของมันลูกแม่กันกะขายเสือไผสิซื้อเอาได้ของกันได้เป่ามีแล้วขี้แกบแต่ตารางเราเอาไว้แลกกระบอง กระบองก็คือสิ่งที่จุดให้เกิดแสงสว่างเดี๋ยวนี้กระบองไฟฟ้าแทบวาบหลดขายขี้แกบมาให้ค่าไฟฟ้าแต่ละเดือนก็อย่างดีเนี่ยโรงสีสมัยก่อนเรามีโรงสีใครอยากได้แกเอาไปเผาถ่านไปแล้วไปไปขนเอาเดี๋ยวนี้ไม่ได้ จะต้องซื้อเอาไว้แลกกระบองเอาไว้จ่ายเป็นค่าไฟฟ้าขายแก่เป็นค่าเป็นค่าไฟฟ้าเพราะว่าไฟฟ้าเป็นไดปั่นเป็นไดปั่นโรงสีแล้วโรงสีไม่ต้องใช้น้ำมันต้องใช้ไฟฟ้าคือใช้กระบองกระบองคนอีสานก็คือสิ่งที่ให้แสงสว่างคือไฟฟ้าสมัยใหม่ พอจะสั่นขี้แกบเตะตารางเราเอาไว้แลกกระบองขายแกบที่สีข้าวก็ไปให้ค่าไฟอีกไม่ได้ดีไปอย่างเนี่ยความฝันอย่างเนี้ย มันเปรียบเหมือนคนจะไม่มีศีลมีธรรมฝนฟ้าไม่ตกต้องตามฤดูกาลเห็นไหม เดี๋ยวนี้ ฝนฟ้าไม่เหมือนเก่าแล้วไม่ว่าบ้านไหนเมืองไหนมนุษย์ในโลกนี้กำลังดูดเอาแก๊สธรรมชาติ fossil fuel เอามาพวกน้ำมูกน้ำมันมาเผามากันตัวโรงงานอุตสาหกรรมอะไรต่างๆทิ้งน้ำเน่าลงในแม่น้ำลำคลองกลิ่นตลบอบอวนเหม็นฟุ้งไปหมดนอกจากนั้นน้ำก็มีพิษเพราะว่า โรงงานต่างๆระบายน้ำเน่าลงสู่แม่น้ำปูปลาก่ออยู่ไม่ได้มันตายมันเป็นพิษไปหมดเห็นไหมเนี่ย และฝนฟ้าจะให้มันตกยังไงป่าดิบดงดำหุบเขาป่าพงดงดอนถูกทำลายเกลี้ยงอาตมาไปเทศที่จังหวัดตราด น้องบอลแต่ก่อนเคยเดินท่อมท่อมสมัยก่อนเคยเดินน้องบอนนาวงบอไร่เขาเครือหวายนี่เดิน ปลาดิบดงดำคนเขาขุดพลอยเอาคนขุดเอาเอามาล้างเอาเดี๋ยวนี้อู้ยเอารถแบ็คโฮมาขุด แบ็คโฮมาขุดเอาเครื่องร่อนเครื่องตะแกรงภูเขาสูงสูงหมดป่าไม้ยังไม่พอภูเขาเตี้ยเนี่ยผู้ใหญ่ผาเพลล้านตัวเตี้ยตำปูปลากั้งหูบินบนพายมเมฆแล้วบาดเนี่ย ปลากั้งจะบินบนคอยดูคนโบราณบอกว่า หนูสิ่งทำตะบาไห่แม่บักดำกลมขาว ผู้ใหญ่ผาแผ่นลานตัวเตี้ยตำปูปลากั้งหูสิบินบนพายมเมฆ ภูเขาใหญ่ๆพากันขุดพลอยลาบพนาศูนย์เลยผู้ใหญ่ผาแผ่นลานตัวเตี้ยตำปู ปลากั้งหูบินบนพะโยมเมฆอาจจะหมายความว่าต่อไปนี้ คนอาจจะมาซื้อ เดี๋ยวนี้เราเคยสั่งปูสั่งปลามาจากเมืองนอกปลาพวก ปลานิลปลาในปลาอะไรต่างๆปลาจากญี่ปุ่นปลาจากเมืองนอกปลาจากเมืองจีนเอาขี่เครื่องบินมาเลี้ยงไว้ในตู้ให้คนดูมาเลี้ยงให้มันใหญ่โตต่อไปปลากั้งบ้านเราอาจจะบินไปเมืองนอกมันไม่เคยมีเขาอาจจะเห็นเป็นสิ่งแปลกประหลาดขึ้นมานะ มันเป็นไปได้หลายด้าน คนไม่มีศีลมีธรรมทำลายป่าเขาลำเนาภัยหลังจากนั้นฝนตกไม่ต้องตามฤดูกาลถ้าตกมาก็ตกมาก ไม่มีอะไรคอยดูดซับภูเขาพังทลายทับพี่น้องบ้านกระทูนปักใต้บ้านเรา ลมพัดไม่สม่ำเสมอพระพุทธเจ้าบอกคนไม่มีศีลมีธรรม ไปดูดเอาแก๊สธรรมชาติมาเผาโรงงานแก๊สแต่ใครเคยไปเมืองซาอุอาระเบียไปดูที่นู่นซาอุดิอาระเบียที่เมืองเช็กกัม ไปดูที่โฮฟุบที่อุสมานิยาอะไรต่างๆโอ้ยไฟลุกท่วมแผ่นดินทั้งกลางวันกลางคืนไฟเผาแก๊สโรงงานกันน้ำมันต่างๆหายใจไม่ออกไปเหม็นอยู่ตลบเหม็นแก๊สสิ่งเหล่านี้มันลอยฟ่องกันไปในอากาศมันก็กลายเป็นเมฆเป็นฝน ตกลงมามีพิษมีภัยลงมาในน้ำเป็น acid rain เต่าปูปลาตายเป็นบาดเป็นแผลถ้ามีน้อยถ้ามีมากไม่ต้องเป็นบาดตายไปเลยประชาชนกินน้ำฝนก็กินไม่ได้ฝนฟ้าไม่ตกต้องตามฤดูกาลดินฟ้าอากาศร้อนผิดปกติ แถบเลิฟแคมนอนสวาโซในพากันตายเพราะร้อนในอเมริกาในอิตาลีต้องอพยพที่เรียกว่า environment refugees คืออพยพลี้หนีภัยจากสภาพแวดล้อม ความฝันของพระเจ้าปัสเสนทิโกศลก็กลายเป็นความจริงขึ้นมา ฝนฟ้าจะตกก็ไม่ตกแห้งแล้งถึงหน้าร้อนเสือกตกถึงหน้าหนาวเสือก ถึงหน้าฝนเสือกไม่ตกอะไรขึ้นมาอย่างเนี้ย ความฝันนี้พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าจะเป็นปัจจัยแก่โลกปัจจยโลเกอนาคตมิงในอนาคตโน้นอนาคตสมิง